สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาส ลั่าเพลิน OFFICIAL ครับ ตอนนี้เวลาเกือบสามทุ่มแล้วครับ มื้อ มื้อนี้อุบัติเหตุเล็กน้อยครับ เนื่องด้วยรถ รถเวทีพังคันหนึ่งครับ ก็เลยเดินทางมาช้าครับ สามทุ่มแล้วครับพี่น้องครับ
คนละสิบบาทจ้า
คนหลายแล้วครับ คนหลายแล้วครับผม งานฟรีครับ งานฟรี อันนี้จ้างห้าปีครับ โอ้ บ่เคยเห็นหน้าร้านจักเที่ยยาม สุดยอดครับ สุดยอด เห็นแล้วครับพี่น้องครับ สุดยอด คนหลายแล้ว คนหลายแล้ว เขาถามเบิ่งหมอลำแล้วครับ แต่ว่าตอนลำก็กำลังเร่งมือในการทำ
นั่นเดี๋ยวมีอ่ะ
เร่งมือในการทำงานครับ บ่มีหยังกินพี่น้องครับ มาหาข้าวกินข้าว
เสร็จแล้วเด้อล่ะโหสุกี้เสร็จแล้ว
แม่ครับ แม่ครับ
อ่ะหนูทอนห้าสิบบาทแล้วลูก
ใช่ครับ ครับ ซ่อนไหนมีซ่อนไป โอ้ ซ่อนคนหลาย พี่น้องมาหลายครับ โอ้ ซ่อนหลาย สุดยอดครับ วัดพุทธิสาร ตำบลหนองหมากไฟครับ อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้วครับพี่น้องครับ โซนแถวนี้ก็เว้าบ้านเราหลายอยู่ อืม สุดยอดหลาย กำลังเงียบ โอ้ คนหลาย เออ อ่า มันก็อยู่ใกล้หน้าร้านแต่ว่า อุ้ย สองคนครับ ตอนนี้กำลังเช็คเสียง เออ ของใช้ กำลังเช็คของครับ อุปกรณ์ต่างๆ <coughs> อุ๊ย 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 น้อง น้องโดนแม่ไล่กลับบ้าน หลังงานก็จั่งซี้ล่ะ ไม่ใช่ล่ะ เออ บรรยากาศหลังฮ้านพี่น้องครับ นี่หลังฮ้านหลังเวทีของเรานะครับ ยังนี่ จ้างอีกบ่ คำมอดครับ คำมอด นี่เต็นท์น้องอุ๋งอิ๋งครับ ไปแล้ว ย่ วัสดีครับ เอาน้ำโค้กให้
เจ้าที่มาจมให้เขาก็ได้นี่ไม่ได้เอฟ
โค้ก
ซี ได้นี่
เอาโค้กแก้วหนึ่ง
แก้ว แม่ แม่รับลูก
ของฝากทุเรียน ทุเรียนจันทร์แต่ว่า มาจากแก้วก็ได้กินนะคะ
ถ้าซื้อน้ำแล้วสิพาพี่น้องขึ้นไปทางงานครับ เอาบรรยากาศบรรยากาศเออเอาบรรยากาศพี่น้องครับ แดนเซอร์ก็แต่งหน้าแต่งตา รอทำการแสดงครับโอ้แสดง
เอาพี่พายอยู่ไกลจ้าจ้า
อ่ะเขาซื้อน้ำเยอะ
ไกลดีจ้ะ
แม่นภาพมันอยู่ไกล ทั้งไทยทั้งเมือไปนำจะเลย เอาพี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ครับพบกันคลิปต่อไปคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ
เบิ่งแหน่ติดกัน
เออ พี่น้องมาหลายครับโอ้สระแก้วโอ้ เอฟ ซี เยอะ สุดยอดแล้วครับ มันบ่มาท่าจ้างติจั่งใด เอาพ้อกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ